สวัสดีครับเซเอจัดให้ครับ วันนี้ก็อยู่กันที่สนามฝึกขับรถขุด Driving School นะครับ วันนี้ เรามา อบรมนะครับ ผู้เข้าอบรมในรอบรุ่นที่ 4 2568 นะครับ รุ่นสุดท้ายของปีนี้นะครับ วันนี้ก็ เป็นกิจกรรมนะครับของทางคูโบต้าเจริญชัยกับที่สนามฝึกขับ รถขุด วันนี้ก็อากาศค่อนข้าง มีลมนะครับ ตอนนี้ผู้เข้าอบรมในรอบนี้ก็ 12 13 ท่านนะครับ ก็กำลังแนะนำวิธีการดูแลรักษา เครื่องจักรกลนะครับ ว่าดูแลรักษายังไงนะครับ แล้วก็ไปดูกันนะครับว่า เราจะมีวิธีการจัดการยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับกำลังแนะนำวิธีการ ใช้งาน
เหล็กมันสีกันแล้วมันบ่มีจระบีไปลงกันสีกัน เฉพาะสองหัวนี่เด้อ ถ้าหัวนี่เฮ็ดงานทุกมื้อ เฮ็ดมื้ออาทิตย์หนึ่งเฮ็ดงานทุกมื้อตัวนี้เดือนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งนะครับตัวนี้ มื้อ อาทิตย์มื้อก็ได้บ่ต้องหลายนะครับเด้อ
ได้ ตอนนี้ หลังเรียนไปบ่ฮอด มันจะมีตอนแล้ว เดี๋ยวว่ามันฮอดมันบ่ฮอด มีอาการทาง
จากถ้าว่าลูกค้าลูกค้าที่นี่นะครับเด้อ
เราก็มาอยู่กันที่สถานีที่ 1 ฝึกขับเคลื่อนตัวเปล่า เนี่ยครับสถานีก็จะเป็นการจำลอง สถานการณ์นะครับ ให้ทางผู้เข้าอบรมนะครับขับเคลื่อนรถตัวเปล่าเข้ามาในตำแหน่งนี้นะครับ ตรงช่องที่เรากำหนดไว้ เมื่อ ขับเคลื่อนเข้ามาตัวเปล่านะครับ ก็จะเป็นการฝึกการขับเคลื่อนนะครับ พอเข้ามาถึง จุดนี้เสร็จนะครับ ก็จะวางชุดใบมีดลง ตรงนี้แล้วก็ พื้นฐานตรงนี้ก็คือให้ ลูกค้าเลี้ยงชุดบุ้งกีให้ขนานกับตัวพื้นนะครับ ยืดแขนออกไปจนสุดแล้วก็เลี้ยงบุ้งกีเข้ามาโดยให้บุ้งกีห่างจากพื้นไม่เกิน 15 เซนติเมตร นะครับ ก็คือเลี้ยงตัว ชุดบุ้งกีแล้วก็ ถอยมานิดนึงนะครับ ก็จะเป็นการเลี้ยวเข้ามาในตำแหน่งซิกแซก ข้างในนะครับ ก็จะเลี้ยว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 เข้ามาตรงตำแหน่งนี้ ทีนี้เราก็จะมีตัวกำแพง ตรงนี้นะครับ จริงๆจะมี ชุดลูกตุ้ม ชุดลูกตุ้มตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะให้ลูกค้ายกตุ้มข้ามกำแพง ข้ามมาวางทั้งสองอันนะครับ ก็คือทั้ง ยกไปและยกกลับ ก็คือวางตุ้มนะครับ อันนี้คือในสถานีที่1ครับ มาต่อกันด้วยสถานีที่2ครับ สถานีจะเป็นสถานีขับขึ้นลงรถบรรทุก ก็จะเป็นการจำลองลักษณะนะครับ พื้นที่ตรงนี้เหมือนกับตัวรถบรรทุกนะครับ ที่เป็น ตัวกระบะ ที่มีสะพานท้ายลาดนะครับ เราก็จะเป็นการจำลองก็จะให้ ผู้เข้าอบรมนะครับ ได้ ขับรถแมคโครรถขุดเล็กเรา ขึ้นรถบรรทุก เราก็จะเป็นพื้นที่ แล้วก็จะมี คู่บัดดี้นะครับ จับคู่กัน คนหนึ่งก็จะอยู่ตำแหน่งข้างบน เป็นการใช้สัญลักษณ์มือสัญญาณมือนะครับ ในการช่วย บอกระยะนะครับว่าขึ้นลงอะไรยังไง ซ้ายขวายังไงนะครับ ให้ผู้ขับขี่ได้เข้าใจ ก็จะมีคนโบกข้างบน อันนี้คือสถานีที่2และมาต่อกันที่สถานีที่3ครับ ตักดินใส่รถบรรทุก สถานีนี้นะครับก็จะจำลอง ลักษณะตัวนี้เหมือนลักษณะเป็นรถบรรทุกนะครับ ให้ผู้เข้าอบรมได้ขุดดิน ตักดินขึ้นรถบรรทุกโดยที่ จะมี ชุดกาดตัวนี้เป็นเปรียบเสมือนกับตัวกระบะ ของรถบรรทุก รถแมคโครรถขุดเล็กเราก็จะยืนอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็จะ ตักดินตรงนี้ปึ๊บข้ามไปใส่ฝั่งนู้น เนี่ยครับก็จะเป็น จำลองสถานีนี้นะครับ ก็คือเป็นการตักดินใส่รถบรรทุกนะครับ สถานีที่3สถานีที่4ครับ สถานีสุดท้าย ตัวนี้จะเป็นสถานีขุดดินวางท่อข้างกำแพง เราจะมีเป็นกำแพงนะครับ สร้างขึ้นมาไว้ตรงนี้แล้ว ให้ รถขุดเรา มาอยู่ตำแหน่งตรงที่ใกล้ตัวกำแพงที่สุดนะครับ แล้วก็ให้ สวิงบูม ก็คือใช้ รถขุดเราที่สามารถสวิงบูมได้นะครับ ที่สวิง boom arm ได้ก็คือสวิงมาลักษณะในพื้นที่แคบ แล้วก็ ขุดวางท่อในตำแหน่งนี้นะครับ ยาวมาเลยขุดท่อยาวมาเลยนะครับ โดยที่ตัวรถเปรียบเสมือนกับฝั่งนี้คือมีกำแพงอยู่นะครับ เป็นการขุดวางท่อ อันนี้ก็คือสถานีจะค่อนข้างใช้เวลาอยู่ นิดนึงนะครับ เนี่ย ลักษณะรถ นะครับ ที่จะจอด จะเป็นเหมือนจำลองเหมือนตัวในภาพเลย อันนี้ก็คือสถานี ที่4ครับ ขุดดินวางท่อข้างกำแพง และนี่ก็คือศูนย์ฝึกขับรถขุดคูโบต้าเจริญชัยอุบลนะครับ เป็น ที่แรกของประเทศนะครับ ที่เป็นสนามฝึก ขับ แล้วก็รับรองมาตรฐานโดย สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ถ้าเป็นของอุบลจะเป็นสถานีพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลนะครับ ที่เป็นผู้ออกใบประกาศให้กับ ผู้เข้าอบรมนะครับ ในแต่ละรอบนะครับคูโบต้าเจริญชัยเราก็จัดอบรมนะครับ ไตรมาสละ 1 ครั้ง นะครับปีหนึ่งก็ 4 ไตรมาสก็ 4 ครั้งโดยประมาณนะครับ บางทีเราก็มีเพิ่มเติมมานะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจากทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลนะครับ แล้วก็กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ร่วมกับทางสยามคูโบต้า เนี่ยนะครับสำหรับท่านไหนนะครับ ที่สนใจ อยากเข้าฝึกอบรมนะครับ สามารถแจ้งความประสงค์มาได้นะครับ ทักมาในแชทข้อความก็ได้นะครับ หรือฝากช่องทางการติดต่อไว้นะครับ พื้นที่เราก็จะเป็นพื้นที่เฉพาะเลยนะครับ วันนี้ก็ผู้เข้าอบรมกำลัง สาธิตวิธีการดูแลรักษา แล้วก็จะให้ผู้เข้าอบรมได้ฝึกทดลองขับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับคูโบต้าเจริญชัยอุบลราชธานี ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ